สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมารับฟังประเด็นที่น่าสนใจ เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่กันต่อนะคะ ล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งได้โพสต์ลงใน Facebook โดยมีใจความว่า อยากรู้คืนที่ขึ้นเขาไปกันสองคน และเจ้าป่าส้ม มีคนอยู่กับน้องบนเขา แล้วเป็นใคร พ่อกับแม่ขึ้นเขาไปคุยปรึกษาหรือต่อรองอะไรกับใครกันแน่ หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนสวมแหวนเอาร่างน้องขึ้นไป และรอกางเกง รองเท้าจากคนทั้งสอง เพื่อจัดฉากและเขียนบทให้ทั้งสองคนแสดง คนคนนั้นจะเป็นคนใกล้ตัวพ่อกับแม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ คนไม่รู้แต่ผีรู้นะ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า ขึ้นเอากางเกงตัวใหม่กับรองเท้าที่แอบไว้ชั้นสอง ไปให้บนเขา ถ้าเป็นไปตามนั้นแล้วที่ทำให้น้องตายก็คือจุดๆ ชวนให้นึกถึงชายสามคนที่ไปนอนที่กระท่อม บอกว่าดูหนังโป๊ และอีกคนที่กลับมานอนบ้านตอนกลางวัน สงสัยว่าคืนนั้นพวกเขาไปทำอะไรกันบนเขาหรือเปล่า เงียบกริบไม่เคยออกมาอธิบายเลยว่าขึ้นไปทำไม คนไม่จริงใจชอบพูดโกหกไปเรื่อยๆดูแม้แต่ป้าแตนพี่สาวตัวเองแท้ๆ เขายังไม่คิด คนแบบนี้โกหกมาตั้งแต่วันแรกๆที่น้องหายไป นั่นน่ะสิตำรวจได้สอบสวน3คนนั้นหรือเปล่าเนาะ ถ้าสงสัยคนที่ขึ้นเขาคืนนั้นน่าจะอธิบายพิจารณาพฤติกรรมคนกลุ่มนี้ด้วย อาจเกี่ยวโยงกันเพราะคนที่ซ่อนน้องทำกันตอนกลางคืน ใช่เพราะช่วงกลางวันที่น้องหายที่บ้าน ก็ไม่ได้ค้นหาไม่มีข่าวการค้นหาในบ้าน มุ่งเน้นไปค้นแต่บ้านลุงพล กลางคืนก็คิดแผนทำลายหลักฐาน ตำรวจไม่รู้แต่เวรกรรมรู้รออีกไม่นานครับ คงจะตามนั้นแล้วแต่เวรแต่กรรม น้องคงตายแล้วเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเพราะลงเขามาตอน9 โมงเช้า มีคนเห็นว่าร้องไห้ใช้เวลาอยู่บนเขา7 ชั่วโมง ตำรวจไม่สงสัยเลย ตัวมันกับตำรวจจะมาสงสัยลุงพลแค่เวลา7 นาทีไม่ละอายใจไม่กลัวบาปกรรมบ้างเลย ลูกตายทำไมไม่แจ้งตำรวจแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ทำไมต้องเอาศพน้องไปอำพรางแต่งเรื่องราวให้มันใหญ่โตทำไม นั่งงงนอนงงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ กลัวความผิดไงเดี๋ยวตอบตำรวจไม่ได้ว่าใครน้ำทำน้องตายเลยโยนความผิดให้กับลุงเขยตัวเองเพราะมีคนบ้านติดกัน 2-3 หลัง บอกให้พูดว่าลุงฆ่าหลาน ขนาดพวกมันยังกลัวความผิดคนอื่นเขาก็กลัวเหมือนกันพวกนี้มันเลวได้ใจจริงๆลุ้นตลอดว่าจะเป็นพวกมัน ใครต้นคิดใครร่วมมือช่วยกัน จะถอยก็ไม่ได้ทำไงได้เพราะผิดพลาดได้พูดให้ร้ายคนอื่นไปแล้ว เพราะรู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจ พวกเขาต้องทำอย่างไรก็ได้ ขอให้พวกตนอยู่รอดก็พอ คนที่ออกความคิดในกลุ่มเขาเองขายกัน คิดช่วยกันสร้างเรื่อง รุ้นรอดูไปว่าคดีจะลงในบทไหน ถ้ากลุ่มตีบทไม่แตกก็นั่นแหละตอนอวสาน มันถึงทางตันนะ ตามตั้งแต่วันแรก ทำไม เขาไม่แจ้งตำรวจตั้งแต่วันแรก และตำรวจรู้ว่าเด็กไม่ได้ตายตรงนั้นต่อมาต้องขยายผลหาต้นตอละ พวกมันต้องรู้ตัวมีหนาวกันแน่นอน แต่คิดตอนนี้ต้องยัดเงินมั้งล่ะ ใช่ค่ะ นี่ก็ลุ้นเหมือนกันอยากรู้เนาะใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ช่วยกันทำอะไรบ้าง เห็นแก่ตัวมากไม่รู้จะเอาคำพูดไหนมาด่าพวกนี้แล้ว ไม่เคยเจอ ผมว่าจะไม่บอกนะว่าบางเรื่องที่รู้มา เอาเป็นว่าความคิดส่วนตัวนะ ถ้าเป็นทางตันของคนร้าย ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเก็บความลับของหลักฐานบางอย่างรอเวลาที่เหมาะสมว่าที่เวลาไหนที่จะปิดคดีนี้ มีเรื่องเจ้าหน้าที่วางแผนเรื่องภายในอยู่มีเจ้าหน้าที่บางท่านรอเลื่อนตำแหน่งเพื่อคดีนี้ จริงเหรอคะ หนูนึกว่าตำรวจเขาไม่สนใจคดีนี้แล้ว เพราะผู้สูญเสียเขาเส้นใหญ่ แตะไม่ได้ ยังลุ้นอยู่ว่ามันจะจบยังไง แล้วลุงจะเป็นยังไงต่อไป เพราะเขาจะเอาลุงเป็นแพะให้ได้ คดีนี้จะไม่มีจับแพะแน่นอนครับ ผมไม่ขอพูดนะ ว่าหวยจะออกที่ใคร คุณพูดแบบนี้ใจไม่ดีเลยค่ะ รู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันที อย่าคิดมากไปสิครับ ไม่รู้ค่ะ มันบอกไม่ถูก สงสัยลุ้นเกินไป กลัวผิดหวัง เกี่ยวกับสีเทาๆ รอดูผลงานผบ.ตร.คนใหม่ ว่าจะกล้าจับคนร้าย หรือจะดองคดี รอ 20 ปี เป็นตัวของเราเองครับ ไม่ต้องไปอินปล่อยไปตามปกติ แค่ค่อยคิดตาม เหมือนเราเก็บเอาความรู้สึกนั้น ฝังใจเรามากไป เราต้องดำเนินกับชีวิตของเรานะ ไม่เอามาเก็บคิด กับใจเรามากไป บั่นทอนใจเราเปล่าๆครับ ถ้าต้องรอ 20 ปีผบ.ตร.จะอายุเท่าไหร่เนี่ย ไหวไหม สงสัยหนูจะอินเกินไป บางวันเก็บไปฝันก็มี ฝันถึงน้องชมพู่ สงสารน้องมากๆ ไม่ถึง 20 ปีหรอกครับ เอาจริงๆ ถ้าการเมืองที่ชุมนุมกันอยู่ สงบเมื่อไหร่ นิ่งเมื่อไหร่ คดีน้องชมพู่ ตำรวจจับคนร้ายแน่นอน เพราะมันมีผลกับการเลื่อนตำแหน่งของตำรวจบางท่าน เราต้องตั้งสติ มีสติ มีเหตุมีผล ว่าสิ่งที่เราใส่ใจกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเรา อินกับเรื่องนี้มากไป ไม่เป็นตัวของตัวเรา เราจะต้องไปทุกข์ใจกับมันมากไป บั่นทอนใจเราเปล่าๆ ให้คิดว่า มองผ่านๆ ดูและคิดเล่นๆ ให้มันผ่านไปบ้าง และกลับมาดูว่า ชีวิตเราต้องเดินหน้า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คนในครอบครัวของน้องชมพู่ทุกคนต้องมีส่วนที่รู้เห็น ที่รับรู้ ที่อำพรางร่างของน้อง 100% และคนในครอบครัวของน้อง ทุกคนก็ไม่ใช่ผู้ที่ลงมือกระทำน้องจนเสียชีวิต เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว อนม.เคยมีคดีขับรถชนเด็กตาย แต่ไม่ติดคุก แต่ถ้ารู้กันทุกคน ทำไมแม่และพ่อไม่ออกมาพูดให้ความจริงกับตำรวจ และพูดออกสื่อให้สังคมรับรู้ ถ้าจะคิดย้อนกับอดีต กรรมของพ่อที่กระทำ ถ้าคิดว่ามันเป็นผลกรรมตามติดมา ออกมาพูด ยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าไม่พูดความจริงปล่อยคลาคสังไปอย่างนี้ เดี๋ยววันข้างหน้าอาจเกิดเหตุการณ์มีใครในครอบครัวเป็นอะไรแบบนี้อีก อย่าว่าเวรกรรมนั้นมีจริงนะ บาปจะติดตัวไปตลอดชีวิต อยู่ไม่มีความสุข ถ้าพูดความจริงความผิดครั้งนี้อาจจะลดน้อยลงถ้าไม่แก้ปมอดีตที่คนเป็นพ่อทำเอาไว้จนมาตกถึงลูกสาวตัวเอง กฎหมายสักวันคนที่ทำก็ต้องถูกจับรับโทษความผิดที่ผู้กระทำนั้นผิดต่อกฎหมาย ไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม ถึงวันนั้นก็อย่าโทษตัวเอง เพราะผลแห่งกรรมเวรจะจองจำกับคนที่ทำผิด ติดตัวตลอดไป เฮ้อ เวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้แหละ จะช้าหรือเร็วก็รอดู โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า ร้องไห้ลงมาจากเขาเพราะเห็นทุกอย่างและรับสภาพลูกตัวเองไม่ได้ เอาง่ายๆไม่มีปัญญาช่วย เลยตกกระไดพลอยโจร ตัวพ่อกับแม่นั้นรู้ดีที่สุด จะช่วยอะไรลูกตัวเองได้เพราะมันเป็นผลกรรมที่พ่อแม่ทำอะไรเอาไว้ ถึงได้ตกถึงลูกที่ไม่รู้เรื่องเลย แย่จริงๆเป็นพ่อแม่คนได้ยังไง ผมยังเชื่อใจตำรวจนะครับจำคดีผอ.ปล้นร้านทองได้ไหม แถลงว่าคนร้ายคงหนีออกจากต่างประเทศไปแล้ว แกล้งพูดเพื่อให้คนร้ายตายใจ คดีนี้ก็คงเหมือนกันแกล้งทำเป็นสงสัยลุงพล แต่ที่จริงแล้วน่าจะสงสัยอีกฝั่งหนึ่ง คนร้ายมักหลงทางทำผิดแล้วก็แกล้งทำเฉยไม่กลัวกฎหมาย ตำรวจไทยเก่งครับเล่นกลลวงให้คนร้ายตายใจ สุดท้ายก็ไปไม่รอด คดีน้องชมพู่หวังอยากให้เป็นอย่างนั้นครับ